สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะครับวันนี้นะฮะก็แปลกๆหน่อยนะครับนะ GW นะครับนะตัว Grand Water นะครับนะรุ่น Haval Jolion 1.5 Hybrid นะครับปี 2022.23 ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเบนซินขนาด 1.5 แล้วก็จะมีตัว Hybrid มาให้นะครับใครที่ชอบความประหยัดนะครับนะผมแนะนำเลย body ใหญ่ออปชั่นสูงออปชั่นเยอะแล้วก็ราคาถูกกว่าป้ายแดงนะครับประมาณ 400,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับกับคันนี้นะครับ นะผมเปิดขายที่ 569,000 เท่านั้นเองนะครับผ่อนจะอยู่ประมาณ 7,000 8,000 นะครับตัวนี้ สนใจยังไงนะโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับเข้ามาดูรถมา test drive ได้ที่เสรีไทย 64 นะครับแล้วก็ออกรถกับผมนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าบริการฟรีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแล้วก็มีรับประกันการขายด้วยนะครับสภาพยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับวันนี้จะพามาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะนะบอกตรงๆเลยว่าไม่เคยขายนะฮะรุ่นนี้แล้วก็ไม่เคยมีเข้ามาด้วยนะครับคันนี้เป็นคันแรกนะฮะดูว่านะใครจะเป็นเนื้อคู่คันนี้นะครับก่อนที่เราไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะกับเจ้าตัว Jolion คันนี้บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดตามมาครับผม นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะอย่างที่บอกต้นคลิปว่า นะฮะคันนี้เป็นคันแรกที่ผมได้มารีวิวแล้วก็เพิ่งเข้ามาคันแรกของร้านด้วยนะครับกับเจ้าตัว Haval Jolion นะครับ 1.5 Hybrid ตัว Pro นะครับนะ เป็นตัวรองนะครับตัวท็อปมันจะอยู่ตัวล้านกว่าบาทนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 900,000 กลางๆนะครับนะแต่ตอนวันนี้นะครับผมเปิดขายเพียง 569,000 นะครับนี่เลยนะฮะได้เป็นสีดำนะตัวรถยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็รีบมาทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนนะครับก็เปิดมานะเห็นโฉมด้านหน้านี้คือว้าวแล้วนะครับนะคือหล่อมากนะฮะดูแบบทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวไฟนะฮะที่เป็นไฟลูกแก้ว3ดวงแบบนี้ นะฮะนี่เลยนะครับ คือเป็น SUV crossover ที่ราคาประหยัดนะฮะแต่ได้ออปชั่นเยอะไฟเลี้ยวนะฮะจะเป็น LED แบบนี้ดวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นะมองได้ถึงระยะไกลเลยนะครับมี daytime มาให้นะครับดวงใหญ่แบบนี้แล้วก็กระจังหน้านะฮะบอกได้เลยว่าหรูมากนะครับ นะเป็นกระจังหน้าที่แบบ ดูดีไซน์มาดูหรูหราเลยหรูหรามาหาหมาเห่าเลยนะครับนะมีโลโก้ Haval อยู่ตรงกลางนะครับนะ ตัวนี้มีกล้อง 360 องศามาให้เรียบร้อยนะครับ body part ตัวรถเดิมๆนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เดิมๆเลยนะ เป็นตัว eHEV ด้วยนะ HEV นะฮะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับโปรเครื่องเขาจะเป็น 100 เอ็น1,500นะครับ CC นะครับ แล้วก็บวกกับไฟฟ้าอีกนะครับ ขับดีมาก นุ่มมากนะฮะ นะ นี่ไฟหน้าก็จะเป็น LED Premium Vision นะครับ นี่นะฮะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะของทางจีนนะครับ ยางกูดเยียนะครับ ยางกูดเยียนะฮะ เป็นยางดีเลยนะครับ ยางปี 2022 มาตัวรถเลยนะฮะล้อแม็กนะครับ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะฮะ แบบนี้เลย ภาพจะเบลอหน่อยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ภาษีหมดปีหน้านะลายน้ำกระจกก็ จะเป็นของ นะฮะ GWM เลยนะครับ เคสวอลมอเตอร์นะฮะ นี่เลยนะฮะ body part ต้องบอกว่ามองข้างๆนะ มันจะเหมือนตัว BM X3 X1 X3 เนี่ย ถ้ามองด้านข้าง นะครับ นี่เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ นี่นะฮะ ตัว sealer ต่างๆ เดิมๆนะครับ ภายในก็ถือว่าดีไซน์หรูนะครับ ดีไซน์หรูกระจกไฟฟ้า นะครับ นะน็อตเนอร์ต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับ เบาะ นะครับ ก็เบาะก็ ดีไซน์สวยนะครับ หนัง สังเคราะห์นะครับ เดินด้ายได้ขาวนะครับแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ มีแอร์แบ็กมาให้นะครับ ตรงนี้นะฮะดีไซน์หรูจริง ๆ นะครับผม นะ ตัวรถนะครับจะเป็น ปี 2022 จดทะเบียนใช้งานปีโอ้ปี 2023 แรงม้า 190นะครับเพื่อนๆ แรงเยอะนะ USB เกียร์ออโต้ไฟฟ้านะครับ นะแอร์ออโต้มีจอตรงกลางมาให้นะครับ ไฟห้องโดยสารต่าง ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเปรียบเทียบแบรนด์หลักนะ ราคาถูกนะฮะ ถ้า 500,000 กว่าบาทเปรียบเทียบถ้าเป็น CRV ก็ต้องดูประมาณปี 15-16 นะฮะ แต่อันนี้ปี 2023 นะฮะ มีที่เสียบแบตมาให้ด้วยนะฮะ เป็น USB พวงมาลัย multi นะครับ นะ มี cruise control นะฮะ มาให้หมดนะครับผม ก็ถือว่านะใครที่ไม่ซีเรียสนะครับ ได้อยากใช้รถ crossover ไปใช้ 1 คันนะ ที่แบบออปชันเยอะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะ Jolion คันนี้นะครับ เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งมีเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหลังนะฮะดีไซน์กันชน diffuser อย่างหล่อ นะครับ ตัวนี้มาดูกันนะครับ ฝาท้ายยังไม่ไฟฟ้านะ ฝาท้ายยังไม่ไฟฟ้าน็อตไม่มีขยับนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เขาจะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะฮะเขาจะมีเครื่องมือแม่แรงมาให้นะครับ พื้นที่ใช้สอยด้านหลังก็ถือว่ากว้างมากนะครับ กว้างมากเลย นะครับ ประตูยังไม่ไฟฟ้านะ นี่เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่านะครับ คุยเลยแหละกับราคากับนะครับ ปีนะครับ นี่นะครับ โมเดลจะเป็น A01 Haval Jolion HEV Mid นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นรหัส GW 4G15S นะครับ เป็นตัวเครื่อง1,500นะครับ 1,497 cc นะครับ นี่เลยนะครับผม นะเลขไมล์อยู่ที่ 60,000กว่าโลนะครับ มี traction control มีนะครับ หลายอย่างมาให้นะฮะ นะที่จริงออปชันอ่ะผมไม่ค่อยรู้เยอะเท่าไหร่นะสำหรับตัว Jolion คันนี้นะฮะเพิ่งมาขายคันนี้คันแรกเลยนะครับมาดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ นี่นะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะ เครื่องเงียบมากนะเพื่อนๆเครื่องเงียบมากเลยนะครับผม นี่นะ ใครที่สนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยนะฮะ 0843848404 นะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ มาดูรถมาทดลองขับกันได้เลย เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกัน ปี 22 23 นะฮะนะครับ 569,000 นะฮะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ